เมื่ันหิตขอบดกันสวัสดีทุกคนเมื่อดีมาพบตัวเตียฉัเคยจะพาทุกคนไปเบ่งอันหิตขอประเภทนี้และการเสือเถืออน เขาจะมัดแคนอัน้เจ็บจะเอากันตัวควายเนาะเป็นการหมัดแบบฮิดบบดังเดิมแต่อย่ากาม,มากันเนาะพอเป็นการเสื้อถือแบบรุ่นสูรุ่นเด้อบางจุจะมีอันไทยบานแล้วก็อันภายเคยอันพิ่ญาติพี่น้องเข้ามาอันสวยเวียกเขาก็มารวม วงกันเด้อมาจะจะมาสวยเนียกจะมีเด็กน้อยอันเซานน่มเข้ามาเด้เขาจะมาช่วยการพิธีกันในการเขาจะี่ยมเด้กบางเด็กสภาพเขาเขาอยู่ในอันคอขอกแบะเด็กบ่มีบอลบุบอลนอน <laughs> bằng <Bình đường>. đây <laughs> là cái gì? Ê, tôi ở mọi. đâu พิธีในการบูชาตามการเสื้อถือแบบโบราณเดิอตามสัตวสัตสัตนสนาในการเสือถือพิธีเฮมันจะเป็นน,นั้นนะจะมีไม้เขาเฮ็ดตะเจียมไว้อันนี้คือเป็นวัฒนาธรรมที่ดังเดินที่บวอะไรหลาะแต่ด้อจากลุนสู่ลุนจนจะเป็นอัน การเสื้อทือแบบดั้งเดิมตางทางโซปโปลาวทางผักเนื้อไดือถิ่นยังมีการเสื้อทือนั่นจะเป็นควายแม่เด้อดในการพิธีสู้หมัดแขนเอื้นควันเดือ

เมือดนาเรงนี่ต้องรออเรยงต้มต้มปั้นเลยปั้นบ่งเด้อพิธีที่ชีวิตและการเสื่อตื้นเตื้อไวมันพิษผ่านแล้วก็ต้องมีการสังเวยแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละที่เบิ่งเหนจุดนี้จะเปนใครอจ

ตุบมาณะไอดื้อเลยนั่งให้โอนพันละบยทมาต้องอมนะเออดมอมอมได้เรื่องมาเลยเจ้ามาเฮ้ยเอาเาขยันนะเจ้าขยันนะเจ้าย